สวัสดีค่ะขณะนี้นะคะเราได้เดินทางมาถึงบ้านดงแดงนะคะอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศโดยรอบของที่บ้านดงแดงนะคะ เราจะมาถามความรู้สึกของเพื่อนๆกันนะคะ ว่ารู้สึกยังไงนะคะ กับการที่เรามาทำกิจกรรมชุมชนนะคะ กับโครงการปั้นกาวเข้าใจดินค่ะเชิญเลยค่ะ
สัมภาษณ์เหรอ อะไรอะไร
อ่าขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะว่ารู้สึกยังไงคะกับการที่คุณมาถึงบ้านดงแดงครั้งนี้นะคะ มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่จะอ่ามาทำกิจกรรมให้กับชุมชนนะคะ รู้สึกดีค่ะ
ดีใจค่ะได้มา ธรรมชาติอะค่ะ มาทัศนศึกษากับเพื่อนๆก็ดีใจมากเลยค่ะ ถามเพื่อนๆดูได้นะคะ
ค่ะและนี่เป็นเพียงหนึ่งความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็โปรดติดตามกันต่อไปนะคะ ว่ากิจกรรมที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานะคะ จะมาสร้างเสริมสุขภาพให้กับชุมชนบ้านดงแดงครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
사랑은 아닐 거라고 절대로 아닐 거라고 매번 속여왔지만 내 맘은 자꾸 너를 부르고 한 걸음 도망쳐보고 한 걸음
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะสำหรับโครงการปั้นกาวให้เข้าใจดินนะคะ วันนี้พวกเรานะคะมาทำบุญกันที่วัดท่าราชวารีนะคะนี่นะคะสำหรับวัดที่เรามาทำบุญกันนะคะ แล้วก็เสร็จจากการทำบุญนะคะ เราจะไปสำรวจชุมชนบ้านดงแดงหมู่ที่สิบสามกันนะคะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ
사랑은 하나인가 봐. 내 맘은 같지 않나 봐. 널 향해 지켜온 사랑 이제는 다 말할 수 있다고 널 사랑해.
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเดินป่าที่ป่าดงหนองเอียดกันนะคะ นี่นะคะคือภารกิจการทำธุรกิจส่วนตัวของเรานะคะทำธุระส่วนตัวนะคะเพื่อนๆพร้อมเดินป่าหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไม่ใช่เริ่มเลยนะ เอาเท้าดันนะ
คนสุดท้าย
เพียงวันละเล็ก ละน้อย ให้มันเป็นไปอย่างนี้ทุกวัน ให้เหมือน หยดน้ำที่มันหยดลงที่เดิมเสมอ รักน้อยๆแต่มาคงที่เธอเธอ ก็พอชื่นใจให้เป็นแค่น้ำหยดน้อยหยดลงเบาๆที่พื้นหัวใจ ให้รัก ซึมซับลงไปประจำทุกวันเสมอ รู้ว่ารักแต่อย่าใจร้อนเลยนะเธอให้วันพรุ่งนี้ ช่วยพิสูจน์ความรัก ให้วันเวลารวบรวมรักที่ได้จากเธอทางอีกแสนไกล ที่เราต้องเจอเจอ ค่อยๆไป เธอจะดีไหม ทำทีละนิด ละน้อยและคอยดูแลให้รักงดงามหยดน้ำ ไม่นานจะเป็นดังทานน้ำ
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป Oh, no แค่เธอกับฉัน